พระวาจาประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ อาทิตย์พระมหาทรมานของพระเยซูคริสต์เจ้า บทอ่านจากหนังสือประกาศกอิสยาห์ องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้า ประทานให้ข้าพเจ้ามีลิ้น เหมือนลิ้นของศิษย์ที่พระองค์ทรงสอน เพื่อข้าพเจ้าจะได้รู้จักพูดจาให้กำลังใจแก่ผู้เหน็ดเหนื่อย ทุกๆเช้า พระองค์ทรงปลุกข้าพเจ้า ทรงปลุกหูข้าพเจ้าให้ฟัง เหมือนศิษย์ที่พระองค์ทรงสอน องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้า ทรงเปิดหูให้ข้าพเจ้า และข้าพเจ้าก็ไม่ต่อต้าน ไม่หันหลังหนีไป ข้าพเจ้าหันหลังให้แก่ผู้โบยตีข้าพเจ้า และหันแก้มให้แก่ผู้ที่ดึงเคราข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ซ่อนหน้าแก่ผู้สบประมาท และถ่มน้ำลายรด องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าทรงช่วยข้าพเจ้า ดังนั้นข้าพเจ้าจึงไม่ต้องละอาย ข้าพเจ้าทำหน้าของข้าพเจ้าให้ด้านเหมือนหิน ข้าพเจ้ารู้ว่าข้าพเจ้าจะไม่อับอาย เพลงสดุดี ผู้ใดเห็นข้าพเจ้าก็เยาะเย้ย เขายิ้มหยันและสั่นศีรษะ พลางพูดว่า เขาวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็ให้พระองค์ทรงช่วยสิ ถ้าพระองค์ทรงรักเขา ก็ให้พระองค์ทรงปลดปล่อยเขา บทอ่านจากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวฟิลิปปี พี่น้อง แม้ว่าพระองค์ทรงมีธรรมชาติพระเจ้า พระองค์ก็มิได้ทรงถือว่าศักดิ์ศรีเสมอพระเจ้านั้นเป็นสมบัติที่จะต้องหวงแหน แต่ทรงสละพระองค์จนหมดสิ้น ทรงรับสภาพดุจทาส เป็นมนุษย์ดุจเรา ทรงแสดงพระองค์ในธรรมชาติมนุษย์ ทรงถ่อมพระองค์จนถึงกับทรงยอมรับแม้ความตาย เป็นความตายบนไม้กางเขน เพราะเหตุนี้ พระเจ้าจึงทรงเทิดทูนพระองค์ขึ้นสูงส่ง และประทานพระนามให้แก่พระองค์ พระนามนี้ประเสริฐกว่านามอื่นใดทั้งสิ้น เพื่อทุกคนในสวรรค์และบนแผ่นดิน รวมทั้งใต้พื้นพิภพ จะย่อเข่าลงนมัสการพระนามเยซูนี้ และเพื่อชนทุกภาษาจะได้ร้องประกาศว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้าพระบิดา บทอ่านจากพระวรสารบุญมาระโก ครั้นรุ่งเช้า บรรดาหัวหน้าสมณะ พร้อมกับผู้อาวุโส ธรรมาจารย์ และบรรดาสมาชิกสภาซันเฮดริน ทุกคนประชุมตกลงกัน สั่งให้มาพระเยซูเจ้า และนำไปมอบให้ปิลาต ปิลาตจึงถามพระองค์ว่า ท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิวหรือ พระองค์ตรัสตอบว่า ท่านพูดเองแล้ว บรรดาหัวหน้าสมณะ พยายามกล่าวหาพระองค์หลายประการ ปิลาตจึงถามพระองค์อีกว่า ท่านไม่ตอบอะไรหรือ เห็นไหม เขากล่าวหาท่านหลายประการทีเดียว แต่พระเยซูเจ้ามิได้ตรัสตอบอีก ทำให้ปิลาตประหลาดใจมาก ทุกปีในเทศกาลปัสกา ปิลาตเคยปล่อยนักโทษคนหนึ่ง ตามคำขอของประชาชน ชายคนหนึ่งชื่อบาราบัส ถูกจองจำพร้อมกับพวกกบฏที่ฆ่าคนในการจลาจล เมื่อประชาชนขึ้นไป ขอให้ปิลาตปล่อยนักโทษ ตามประเพณีที่เคยทำ ปิลาตถามว่า ท่านต้องการให้เราปล่อยกษัตริย์ของชาวยิวหรือ ปิลาตรู้อยู่แล้วว่าบรรดาหัวหน้าสมณะ มอบพระองค์ให้เพราะความอิจฉา แต่บรรดาหัวหน้าสมณะเสี้ยมสอนยุยงประชาชน ให้ขอปิลาตปล่อยตัวบาราบัส แทนที่จะปล่อยพระเยซูเจ้า ปิลาตถามเขาอีกว่า ท่านจะให้ข้าพเจ้าทำอะไร กับคนนี้ที่ท่านเรียกว่ากษัตริย์ของชาวยิว ประชาชนร้องตะโกนตอบว่า เอาเขาไปตรึงกางเขน ปิลาตถามว่าเขาทำผิดอะไร แต่ประชาชนร้องตะโกนดังยิ่งขึ้นว่า เอาเขาไปตรึงกางเขน ปิลาตต้องการเอาใจประชาชนจึงปล่อยบาราบัสไป แล้วสั่งให้โบยตีพระเยซูเจ้า มอบพระองค์ให้เขานำไปตรึงบนไม้กางเขน บรรดาทหารนำพระองค์เข้าไปในลานชั้นในคือ จวนของผู้ว่าราชการ แล้วเรียกทหารทั้งกองมาพร้อมกัน เขาคลุมพระองค์ด้วยเสื้อคลุมสีม่วงแดง นำหนามมาสานเป็นมงกุฎสวมพระเศียร แล้วคำนับพระองค์พลางพูดว่า ข้าแต่กษัตริย์ของชาวยิว ขอทรงพระเจริญเทอญ เขาใช้ไม้อ้อฟาดพระเศียร ถ่มน้ำลายรด แล้วคุกเข่ากราบพระองค์เป็นเชิงเยาะเย้ย เมื่อเยาะเย้ยพระองค์จนพอใจแล้ว เขาก็ถอดเสื้อคลุมสีม่วงแดงออกจากพระองค์ สวมฉลองพระองค์ให้ดังเดิม บรรดาทหารนำพระองค์ออกไปเพื่อตรึงบนไม้กางเขน ชายคนหนึ่งชื่อซีโมนชาวไซรีน เป็นบิดาของอเล็กซานเดอร์ และรูฟัส กำลังเดินทางจากชนบทผ่านมาทางนั้น บรรดาทหารจึงเกณฑ์ให้เขาแบกไม้กางเขนของพระองค์ไป ทหารนำพระองค์มาถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าโกลโกธา แปลว่า เนินหัวกะโหลก ทหารนำน้ำองุ่นเปรี้ยวผสมมดยอบให้พระองค์ดื่ม แต่พระองค์ไม่ทรงดื่ม เขาตรึงพระองค์บนไม้กางเขน แล้วแบ่งฉลองพระองค์กัน โดยจับสลากว่าใครจะได้สิ่งใด ขณะที่เขาตรึงพระองค์นั้น เป็นเวลาประมาณเก้านาฬิกา มีป้ายบอกข้อกล่าวหาพระองค์เขียนไว้ว่า กษัตริย์ของชาวยิว เขายังตรึงโจรสองคนพร้อมกับพระองค์ด้วย คนหนึ่งอยู่ข้างขวา อีกคนหนึ่งอยู่ข้างซ้าย เมื่อถึงเวลาเที่ยง ทั่วแผ่นดินก็มืดไป จนกระทั่งถึงเวลาบ่ายสามโมง ครั้นถึงเวลาบ่ายสามโมง พระเยซูเจ้าทรงร้องเสียงดังว่า เอโลอี เอโลอี เลมาสบักธานี ซึ่งแปลว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ทำไมพระองค์จึงทรงทอดทิ้งข้าพเจ้า ผู้ที่ยืนอยู่ที่นั่นบางคนได้ยินจึงพูดว่า ฟังซิ เขากำลังร้องเรียกเอลียา ชายคนหนึ่งวิ่งไปนำฟองน้ำจุ่มเหล้าองุ่นเปรี้ยว เสียบปลายไม้อ้อ ส่งให้พระองค์เสวย กล่าวว่า เราคอยดูซิว่าเอลียาจะมาปลดเขาลงหรือไม่ แต่พระเยซูเจ้าทรงเปล่งเสียงดัง แล้วสิ้นพระชนม์ ม่านในพระวิหารฉีกขาดเป็นสองส่วน ตั้งแต่ด้านบนลงมาถึงด้านล่าง นายร้อยซึ่งยืนเฝ้าอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ เมื่อเห็นพระองค์สิ้นพระชนม์ดังนั้น จึงพูดว่า ชายคนนี้เป็นพระบุตรของพระเจ้าแน่ทีเดียว ข้อคิดในวันอาทิตย์พระมหาทรมาน คริสตชน ระลึกถึงการเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มอย่างสง่าของพระเยซูเจ้า เป็นช่วงเวลาสำคัญในพระชนมชีพของพระองค์ เยรูซาเล็มนครศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชากรพระเจ้า จะกลายเป็นสถานที่ตอกตรึงองค์พระมหาไถ่ หากแต่การสิ้นพระชนม์ของพระองค์ ซึ่งเป็นความจำเป็นยิ่งยวด กลับกลายเป็นหนทางที่ทำให้มนุษย์คืนดีกับพระเจ้า วันนี้จึงเป็นวันสำคัญที่เริ่มต้นพระมหาทรมาน ที่นำมาซึ่งความรอดพ้นของเราทุกคน ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบสี่